สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จ้ามื้อนี้มาพ้อกับลำไยแล้วก็น้องเพนเน่อีกเช่นเคยค่ะทุกคนอะตาแป๋วแหววตาแป๋วแหววสวัสดีทุกคนเลยนะลูก สวัสดีค่ะและสวัสดีค่ะ ตาแป๋วแหววเพิ่งนอนตื่นค่ะ มาทักทายคือเก่าคือเดิมเนาะค่ะทุกคนมื้อนี้อืมน้องเพนเน่เพิ่งนอนตื่นค่ะทุกคน ในช่วงในในในตอนเช้านะคะ นอนช่วงเช้านะคะ เพิ่นก็สินอนประมาณแปดโมงครึ่งเออ ตื่นประมาณเกือบสิบเอ็ดโมงนะคะ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะคะเออบางมื้อก็ตื่นประมาณสิบโมงครึ่งหรือสิบโมงแล้วแต่นะคะมื้อนี้นอนตื่นเพิ่นตื่นประมาณสิบโมงนิดๆนะคะแล้วแม่ก็กวยเพิ่นอีกเพิ่นก็นอนอีกค่ะทุกคนอืมก็เลยตื่นสิบเอ็ดโมงเกือบครึ่งนะคะอืมวันนี้น่าจะอารมณ์ดีอยู่มั้งนี่วันนี้นอนเยอะเนี่ยนะวันนี้น้องเพนเน่นอนเยอะนะ วันนี้อารมณ์ดีนะลูก อันนี้ของหนูเพนเน่อืมมาทักทายนะคะทุกคนคือเก่าคือเดิมเนาะค่ะอืมวันนี้น้องเพนเน่ก็อยู่กับแม่ลำไยสองคนเหมือนเดิมมื้อนี้แดดออกจ้าค่ะทุกคนมื้อนี้เมื่อวานนี่ฝนตก ฝนตกห้ำยางพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ <laughs> เออทั้งยามมื้ออันมื้อคืนกับยามมื้อมื้อเว้นเลยค่ะทุกคนมื้อนี้แดดจ้าเลยค่ะมื้อนี้อืมแดดจ้าเลยเออเดี๋ยววันไหนอากาศดีๆนะเพนเน่เนาะเดี๋ยวเราไปเล่นนากันนะลูกอืมบางมื้อก็อยากไปเล่นนานะคะเนาะอืมมันไม่อยากไปอยากไป แต่บ่มีผู้ใดเอาลูกให้นะคะทุกคนคันมีคนเอาลูกให้นี่โอ้ก็อยากไปนาซุมื้อพู้นแหล้วเนาะค่ะอืมแต่นี่บางมื้อแม่เพิ่นก็เอาให้แต่ว่าส่วนมากแม่เพิ่นจะไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะค่ะเนาะอยู่ไร่อยู่นาบ่มีไผเอาเพนเน่ให้แล้วแม่ก็ต้องอยู่พู้นล่ะน้องเพนเน่ใหญ่เข้าโรงเรียนพู้นล่ะค่ะทุกคนอืมจั่งสิได้แบบว่าได้ไปเบิ่งไร่เบิ่งนาอย่างเต็มที่เนาะค่ะ ตอนนี้ก็เลี้ยงลูกไปก่อน <laughs> เออเป็นเอ้ยเป็นอย่าไปเล่นพัดลมนะลูกมานี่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 ไม่เอานะลูกนั่นเริ่มดื้อแล้วค่ะทุกคนเพิ่นมากมากอืมมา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 นี่เลยลูกเร็วมือใดก็อันถ่ายได้บ่อันนั้นนะคะนะ <laughs> เออถ่ายนี่แหละค่ะก็คือถ่ายเอาบรรยากาศเพิ่นนะคะเพิ่นเล่นเพิ่นนั่นเพิ่นนี่ไปอืมอัปเดตชีวิตน้องเพนเน่ค่ะทุกคนไม่เอานะลูกเดี๋ยวจะตกเตียงนะ แล้วก็เดี๋ยวพัดลมเนี่ยพัดลมนี่เพิ่นมากมักเอามือไปแงค่ะทุกคนลำไยได้ปิดไว้เอาอืมต้องเบิ่งดีๆล่ะค่ะทุกคนเด็กน้อยเนาะอืม ตอนนี้เพิ่นคลานเร็วเร็วค่ะคันเอาลงพื้นนี่คลานไปเลยเด้อค่ะทุกคนคลานลงพื้นไปเลยนี่เห็นบ่มักเอามือไปแงไปงัด เออเพิ่นมักปีนป่ายไหมคะทุกคนน้องเพนเน่นะอืม มักปีนป่ายมักแงะมักนั่นมักนี่อืม เด็กน้อยนะคะเพิ่นกำลังอยู่ในช่วงเรียนรู้ อืม นานๆเพนเน่เพนเน่ไม่เอาลูก โอเคเนาะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะลำไยก็ได้มาฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยและก็น้องเพนเน่เนาะค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย